ภาพที่เห็นนะครับเป็นปัญหาผมบางมากๆจนเห็นหนังศีรษะของคุณอานนท์นะครับซึ่งประสบปัญหาผมร่วงแล้วก็ผมบางหลังจากได้ใช้ฮาวิล่าประมาณเดือนครึ่งนะครับก็เริ่มมีผมหนาขึ้นจนเห็นได้ชัดคุณอานนท์ก็เลยเขียนรีวิวมาให้เราเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังครับก่อนใช้แชมพูสมุนไพรฮาวิล่าเป็นคนผมร่วงมากผมบางมากไม่มีความมั่นใจเลยเคยใช้ทุกตัวแต่ไม่หายก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแชมพูฮาวิล่าก็ได้ติดตามมาเกือบเดือนได้เข้ามาดูรีวิวของคนที่เคยใช้ก็เลยตัดสินใจซื้อผลออกมาเป็นที่พอใจมากค่ะขอบคุณแชมพูสมุนไพรฮาวิล่ามากนะคะก็ลองดูภาพนะครับอันนี้ใช้แค่เดือนกว่าๆเองนะครับหนังศีรษะที่เคยเห็นได้ชัดเนี่ยผมก็เห็นเลยนะครับว่าผมมันปกคลุมไปค่อนข้างจะเรียกว่าเยอะมากแล้วดังนั้นใครที่กำลังประสบปัญหาผมร่วงผมบางอยากให้เปิดใจลองใช้ฮาวิล่าดูนะครับฮาวิล่าเนี่ยดูแลลูกค้ามาแล้วเป็นสิบปีนะครับได้รับผลลัพธ์ที่ดีมาโดยตลอดใครที่ประสบปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ยต่างก็ได้รับผลลัพธ์ที่พอใจทั้งนั้นนะครับยังไงก็อยากให้ลองเปิดใจดูใครที่มีคำถามเกี่ยวกับฮาวิล่าหรือว่าปัญหาผมร่วงผมบางหรือหนังศีรษะอื่นๆนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมมาที่คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมกับทีมงานฮาวิล่ามาช่วยกันตอบครับ
ฮาวิลาฮาวิลา ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ